พี่โอมพี่โอมพี่โอม อ่ามาแล้ว ลูกไก่ลูกไก่ แซกเก่าเก่าแซกเก่าเก่าเป่านะโซเวียตเออแซกเก่าเก่าเป่าที่รัสเซีย <laughs> เออแซกเก่าเก่าเป่าที่รัสเซีย หันมานี่ไอ้ปานต้องเผาเออ อายทำเพื่อ อ่า อันนี้เป่านี่เป่าจริงเยอะ อ้าวนี่พี่หญิงพี่หญิง อ่าเผื่อเจอลูกใครนะครับไปเรื่อยๆแชร์กันไปแล้วกลับมาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อ้าว ย่าอเล็กอยู่ไหนเข้ามาหรือยังแชร์ไปหน่อยเร็ว ไม่อยู่รัสเซียหลายวันหน้าเริ่มเป็นรัสเซียแล้ว อ้าวอาชีพแม่ใช้ได้ยังอาชีพ <laughs> อาชีพทำแม่นพังวายน่าสงสารแล้วกัน อ่าอ่าอ่าอันนี้ตื่นสายเนี่ยเนี่ยเนี่ยเช้าไม่ลงมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตื่นสาย อ่าแล้วคิงคองหายไปไหนโอ้นู่นคิงคองอยู่นู่น <laughs> คิงคองมาแล้ว เอ้ คิงคองมาแล้ว เปิดช่องคอ เออ เดี๋ยวตามไปดู percussion หน่อยตามไปดู percussion หน่อย อ่า percussion ยังไม่ครบเลย ดูทหารกันแล้วดูทหารทหารทหาร เดี๋ยวไปดูหน่อยที่เห็นน่ะคนเป็นกลุ่มๆสี เสื้อสีขาวๆนะเขาซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปนะ ราคาตั๋ว ขั้นต่ำก็ เก้าร้อยรูเบิล แต่มันมีโซนให้นั่งนะโซนให้นั่ง ถ้าแบบ วี ไอ พี แบบ วี ไอ พี ก็ คิดเป็นเงินไทยก็ สองพันห้าร้อย นะครับ โอ้ สองพันห้านะน่าสนใจไหมมาดู <laughs> สองพันห้า สองพันห้า บาทนะไม่ใช่รูเบิลนะ คิดเป็นเงินไทยแล้วนะมีมีมีช่วง วี ไอ พี อ่ะมีที่นั่งแบบโซน วี ไอ พี โซนธรรมดาอะไรพวกนี้นะราคาบัตรราคาตั๋วก็จะแตกต่างกันไปนี่ อันนี้น่าจะเป็นแบบเขาซื้อบัตรซื้อตั๋วกันมาแล้วครับเราเป็นทีมเลย นะครับ โอ้ อะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง คิงคองสู้สู้สู้ๆอยู่แล้วคิงคองตื่นเช้าด้วยไม่ใช่ธรรมดานะ อ่าก็ทำอะไรไม่รู้ อ่ะนี่นักเรียนดูยามมั่งทหารยามมั่งเยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้ยังมาไม่เยอะครับยังมาไม่เยอะเดี๋ยวอีกสักครู่คงจะมากันเยอะน่าดูหน่อยบรรยากาศ ตอนนี้เวลาสิบแปดนาฬิกาหกนาที โอ้ดูดูอีกดูอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งกำแพงเมือง เคมลินเคมลินพระราชวังเคมลิน เป็นไงครับอลังการงานสร้างโอ้โห โอ้ยมุมนี้สวยมุมนี้สวย ตะวันอยู่ไหนตะวันอยู่หลังนาฬิกา นาฬิกาเขาเดินตรงนะทุกสิบห้านาทีจะได้ยินเสียงเคาะกงเกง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  ทุกสิบห้านาที อันนี้ภาษาอะไรไม่รู้ไม่ได้จำชื่อเขาเลยโอ้ย อ่ะงานก็พากันเหนื่อยไปไล่ดูในทีมงานกันครับว่ามีใครทำอะไรโอ้นอนดึกทุกวัน จะสิ้นใจตาย เด็กๆน้อยมันไม่เหนื่อยหรอกเด็กๆน้อยมันเหนื่อยแป๊บเดียวมันก็หายแล้ว อันนี้ทีมงานนะทีมงานทีมงาน เร่เอ้ยมันเลภาษาไทยเฮ้ยภาษา เลภาษารัสเซียด้วยโอ้ยไม่ใช่ธรรมดาเลภาษารัสเซียรัสเซียโอ้ยรัสเซียโอ้ยปากลิ้น ร้อยห้าสิบห้ารูเบิลก็ประมาณร้อยกว่าบาท ซื้อกินบ้านเราดีกว่าห้าสิบบาท <laughs> ห้าสิบบาทบ้านเรากินจุก โอ้ วันนี้เลยไม่ได้เห็นคนเต้นม้า <laughs> ขอลำวงใช่ไหม เออ อันนี้ทีมงาน เสียงอีสาน
ทำไมอาจารย์ไม่วางกระเป๋าคะ
โดนดูอีกแล้ววางแล้ววางแล้วอ่ะ มันโดนดูโดนดูโดนดู วางก่อนจบนะ
นั่นเลยค่ะ มันจะไม่หนัก มันจะไม่เมื่อย
จ้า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  เสียงอีสาน อะไรวะม่วนซื่นโฮเซล สาวอิเล็กโทน <laughs> อันนี้เบื้องหลังของเบื้องหลังแห่งความงามนะเบื้องหลังแห่งความงาม
ไม่ต้องทำอะไรก็งามอยู่แล้ว
ใครเขาบอกแก นี่ถ้าไม่ได้แม่น้องงานนี้กร่อยครับงานนี้กร่อย จริงๆครับโอ้โหเอามานี่คุ้มค่า
เราจะอยู่ในทรงเดิม
คุ้มค่ามหาศาล ถ้าจ่ายค่าตัวโอ้โหไม่รู้จะไปเบิกกู้ใครมาจ่ายค่าตัวให้มันแย่จังเลย อ้าว แมวน้ำลูกใคร ลูกใครเข้ามายังแมวน้ำ
ลูกแม่กุ้ง
<laughs> เออผู้ปกครองบอกไม่ไลฟ์สักทีวันนี้น้อยใจนักเรียนไม่อยากไลฟ์ นักเรียนมาสายทุกวันครูเลยเบื่อ
ตอนมีเด็กก็ไม่ยอมโทรหา
เออมีเน็ตไม่โทรหาเนี่ยเล่น แล้วต้องเผาต้องเผาเป็นรายบุคคลดีมั้งเนี่ยเราต้องเผาเป็นราย
ไม่มีอะไรให้เผาค่ะ
เออจะให้ใช้แต่เน็ตครูเน็ตครูได้ไง อ่ะไปดู percussion กันบ้างครับ โน่น percussion มาแล้ว แชร์แชร์กันไปครับแชร์แชร์กันไป พี่หมึกส่งตังค์ให้หน่อยนะค่าเน็ตนะพี่หมึกอ่ะ ไลฟ์จนหมดจนหมดโปรแล้ว ทำรายการครับไปแถวสายให้ดูก็ดูเอาวะจะมาถามทำเพื่อ บักหำหมึกนี่
อาจารย์
อะไร ดูดูดู
ไอ้ลูกชายปุ๊กนี่ไปส่งก็ไม่ได้
เด็กน้อยดู <laughs>
มันมันลูกกล้วย
อ่าแชร์ไปแชร์ไปผู้คนได้เห็นวันนี้เพิ่งจะไลฟ์เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับวันนี้ อ่าไปต่อไปต่อ นู่นรถฉุกเฉิน <laughs> ไม่มีอะไรให้ดูดูรถฉุกเฉิน โอ้มีสาวสองคนด้วยสาวสองคนให้พวก percussion มองตากันเป็นมัน แหมทหารยังมี อย่างนี้ก็ต้องพาไปชมส้วมนะพาไปชม พาไป <laughs> อ่าเดี๋ยวจะพาผู้ปกครองไปชมส้วมนะครับ <laughs> อ่า ที่เห็นนี่เป็นส้วมนะครับส้วมส้วมส้วม สบายครับ เมื่อ ไปเลี้ยงส้มตำที่โคราชด่วน เด็กน้อยหิวส้มตำ อ้าวอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หมดแรงนะครับไม่ใช่หมดแรงซ้อมตีนะหมดแรงเดิน เขาพาเดินจนหมดแรง อ่ะอ้าว อันนี้ลูกใคร เออ นี่บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศณมอสโก อืม วันนี้หนาวไม่เท่าไม่เท่าเมื่อวานวันนี้อารมณ์ก็มีอยู่บ้างแต่ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องรอดูตอนค่ำๆก่อน ถ้าค่ำหนาวก็หนาวอะ เสื้อผ้าเตรียมไว้พร้อม ถึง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  เป็นไงบ้างปูสบายดีไหมปู อ่าได้ไปดูเครื่องเป่ากันต่อไปดูเครื่องเป่ากันต่อ ดูความเข้มข้นของการตรวจ เข้มงวดค่อนข้างจะแข็งแรงมาก โอ้วิวนี้สวยวิวนี้สวยวิวนี้สวย ตอนนี้เมืองไทยสี่ทุ่มกว่าแล้ว ยังไม่ง่วงก็ดูไลฟ์สดตอนนี้นะครับ วันนี้ขี้เกียจขึ้นอัฒจันทร์นะครับ <laughs> เด็กตีสแนร์ไม่รู้มันมาจากไหนอยู่ดีมันก็มาโผล่พรวดมาเลยต้องไหม ไล่ก็ไม่ได้ไม่ยอมไป <laughs> อ้าวนี่ครับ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 พี่แก้วพี่แก้วอยู่นี่พี่แก้วอยู่นี่ นี่ เอาเริ่มมั่วแล้วเริ่มมั่วแล้ว นะนั่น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 ต้องดูอันนี้ต้องดูอันนี้ต้องดูอันนี้นี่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 บรรยากาศบรรยากาศ ไปดูของกันหน่อยครับไปดูของกันหน่อยของสู้นะครับของ <laughs>
ฟังก่อนไปอีกรอบนึงอีกรอบนึง
พ่อพ่อบอกว่าของสู้นะครับของสู้นะครับ อีกรอบอีกรอบอีกรอบมาดู percussion กันอีกรอบ เดี๋ยวจะพาไปดู color guard โอ้เดี๋ยวจะไปบอกให้แก้วโกนหนวดบ้าง <laughs> ไปอยู่นานอยู่นานหนวดเยอะ เบื้องหลังแห่งความงามอ้าว กระโดดเป็นกบเลย อันนี้ไปสั่งให้แก้วโกนหนวดก่อนนะ อ่ามันก็ไม่มีหนวดนี่นะมันโกนแล้ว <laughs> แก้ว พอตกเย็นมาก็นักดนตรี ต่างๆสถานที่ก็จะเริ่มทยอยทยอยกันเข้ามาครับ สวยงามตามท้องเรื่องคัดมาแล้ว ที่อื่นคัดออกเราคัดเข้าครับ <laughs> พอมืดแล้วอากาศครับวันนี้ยังไม่ยังไม่มั่นใจว่าจะเย็นแค่ไหนแต่เมื่อวานที่เย็นนะแต่วันนี้น่าจะไม่เย็นเหมือนเมื่อวานเนี้ย อากาศเมื่อวานนี้เป็นวันแรก ที่เย็นแต่วันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ครูอาร์ตก็ถ่ายวิดีโอไป บ้านบ้านเมืองก็สะอาดมากครับเป็นระเบียบเรียบร้อย ถนนทางเรียบมากนะครับไม่ขรุขระเหมือนบ้านเรา ความสะอาดดีมากเลย นั่นคือบริเวณเต็นท์นะครับที่พัก ที่พักอาศัยไม่ใช่ที่พักอาศัยในที่เวลาเข้าไป พักเอาเครื่องดนตรีเข้าไปเก็บในนู้น ผู้คนเยอะแยะมากมายไม่อยากเข้าไปนะครับแขกทั้งอินเดียทั้งต่างชาติมีไม่กี่ประเทศที่มานะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นวงทหาร เป็นวงทหาร มาร่วมในมหกรรมในการนี้ เป็นของเราในเป็นเด็กนักเรียนมัธยมลง ทีมเดียวนะครับทีมเดียว พอก็ประกาศทุกคนปรบมือให้ลั่นสนามเลย เป็นโรงเรียนมัธยม โน้นไกลๆก็คือบริเวณที่เรา ต้องเข้าไปแสดงในโน้นนะครับ บรรยากาศบรรยากาศ ซ้อมกันไป วอร์มวอร์มวอร์ม หลังจากนี้เราจะไม่มีเวลาได้วอร์มต้องเดินไปทานข้าวอีกกิโลกว่าๆ เดินไปแล้วก็เดินมาหิวคือเดิม <laughs> เดินกันไกลมาก เดินกันแข็งแรงกันไม่ต้องห่วงอะ เราจะรอเข้าชมนะครับ โอเคนะครับพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนนะครับ ได้เห็นลูกกันทุกคนแล้วเนาะ เดินเร็วหน่อยเดินเร็วหนึ่งรอบเดินเร็วหนึ่งรอบ